สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีเช้าวันที่2นะครับกยกันยายนนะครับผม ก็หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับฝนตกนะครับหลังจากวันอาทิตย์วันที่30สิงหาคมนะครับผมลงคลิปไปนะครับก็ว่าจะลงอีก วันจันทร์ไม่ได้ลงครับฝนตก กลางคืนนะครับ นะก็มาดูความเสียหายกันนะครับว่าดอกไม้เราจะเสียหายขนาดไหนนะครับ ไอ้ที่คัดมานะเพื่อนๆไอ้ที่คัดมาเนี่ยก็คือเสียหายน้อยที่สุดครับไอ้ที่เสียหายเยอะๆนะผมไม่อยากให้ดูเลยนะครับว่ามันเสียหายขนาดไหนนะครับผมดอกนี่จะช้ำหมดนะครับอ่ะมาดูเสียหายน้อยๆกันนะครับ อันนี้ขนาดเสียหายน้อยๆนะครับ <laughs> ดูดอกครับ นะฮะแล้วดูแทบไม่ได้เลยนะครับไอ้ดอก ดอกไหนเพิ่งจะบานเนี่ยก็ค่อยยังชั่วนะครับแบบนี้นะครับแดงนะครับอันนี้ชมพู นะครับก็มีดอกเดียวอ่ะมันไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกครับนะแต่เกิดมีหลายๆดอกเป็นพุ่มเป็นพวงแบบเนี้ย เนี่ย ดูครับ ช้ำหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ ต้นนี้รากสวยนะครับ รากสวยคอยาวนะครับอยู่ในกระถาง8นิ้วนะครับ เนี่ย ดูนะครับดอกมันนะครับพอโดนฝนเท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับเพื่อนๆช้ำหมดครับเดี๋ยวก็ร่วงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็เด็ดทิ้งนะครับเดี๋ยวผมปล่อยมันทิ้งเองนะครับ อ่ะดู นี่ คอตกเลยครับ สงสารก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับเนี่ยตอนนี้นะครับก็อยากให้มันบานอยากให้มันสวยอยู่ตลอดนะครับแต่มันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่มี ไอ้ที่กันฝนเนี่ยร่วงมาแล้วครับ ร่วงมาเลย จับก็ร่วงอันนี้ก็ช้ำนะครับ นี่ก็ช้ำ นะครับ โอ้โห ตายนะครับ นี่ ใบนี่ หลังจากที่ฝนตกก็จะมีเชื้อนู่นเชื้อนี่ใบหลุดร่วงไปบ้างนะครับ มันร้อนแล้วก็เจอแดดนะครับเพื่อนๆร้อนแล้วเจอแดด เจอพอแดดจัดๆแล้วมาเจอฝนอีกอ้าวตายนะครับ เนี่ย นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมยังไม่ลงคลิปยังไม่ถ่ายลงนะครับเพราะว่ามันไม่สวยนะครับตอนนี้นะครับ มันไม่สวยรากสวยนะครับแต่ว่าดอกมันไม่สวยนะครับ ถ้ารากนะสวยนะครับ ดูครับตัวนี้อ้วนบึกเลยนะครับอยู่ในกระถาง10 10 10 12 12 นิ้วอันนี้8นี่8นี่เทียบกันผมก็ ไม่ได้ตลับเมตรวัดดูอันนี้8นะครับเนี่ยมือผมจับดูเนี่ย8นะครับตัวนี้ติดเชื้อรานะครับเพื่อนๆไม่ต้องถามมานะครับติดเชื้อราอยู่ติดเชื้อเน่าอยู่นะครับผมกำลังรักษาอยู่นะครับเพื่อนๆจะเห็นเนาะเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู เราจะถามซื้อต้นนี้เดี๋ยว ผมยังไม่ขายนะครับว่ามันติดเชื้ออยู่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมนี่ เห็นเลยนะครับติดเชื้ออยู่ครับคือผมกำลังให้ไตโคเดอร์มาไปเมื่อคืนนี้ครับแผลเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ ผมใช้ไตโคเดอร์มาหยอดใส่ตรงรอยแผลเลยนะครับ นี่อ้วนๆนี้กำลังออกดอก ผมก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นดอกสีอะไรนะครับนี่ดอกตุมๆนะครับ นะสมบูรณ์มากนะครับต้นนี้ นะครับ อ้วนตุกปุกเลยนะครับ อ้วนตุกปุกเลยนะครับสมบูรณ์มากเนี่ยแดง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  แดงอะไรเนาะแดงชั้นเดียวแดงอุดมทรัพย์อ่ะครับใบก็มันก็เหมือนอุดมทรัพย์อะเนาะ ใบก็แต่มันจะทรงเตี้ยนะครับเนี่ย ใครจะเอารับเลยนะครับ <laughs> ขายเนี่ยครับ ไอ้ต้นนี้อ่ะใครอยากจะเอารับเลยครับ130ครับนี่ลดราคาแล้วนะครับอ้วนตุ๊กปุกเลยนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ขายนะครับต้นนี้ ไม่ขายต้นนี้ของแฟนผมนะครับ อันนี้ดอกสีขาวที่จริงมันดอกสวยนะครับเพื่อนเนี่ยแต่พอมันโดนฝนแล้วครับเดี๋ยว รอดูดอกตูมนะครับ สีขาวอมชมพูนะครับเนี่ยกลีบ มันจะเป็นสีชมพูแบบนี้ เนี่ยนะครับปลายกลีบมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ เนี่ยดอกตูมออกเยอะเลยนะครับ ทรงมันก็อ้วนๆเหมือนกันอันนี้อ้วนตุ๊กปุ๊กเลยนะครับเต็มกระถางเลยกระถาง8นิ้วนะครับเนี่ย นะครับเกือบจะเท่ากระถางเลยนะครับอ้วนตุ๊กปุ๊กเลยนะครับเนี่ยต้นนี้นะครับต้นนี้ปลอดภัยนะครับไม่มีเชื้อรานะครับดอกตูมกำลังจะออกนะครับถ้าไม่เจอฝนอีกนะครับ ถ้าเจอฝนอีกมาเมื่อไหร่นะครับไปแน่ๆนะครับดอกตูมดอกอะไรเนี่ย ครับดอกไม้เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนถ้าเกิดว่าเจอฝนหนักๆเข้านะครับมันก็ร่วงนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ไปหลายกระถางแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือต้นนี้นะครับต้นที่ว่าผมว่าออกดอกมาเป็นพวงนะครับต้นนี้นะครับ ออกดอกมาเป็นพวงแล้วก็ เวลาร่วงมันจะร่วงพร้อมกันหรือเปล่านะครับเพราะว่า มันมาเป็นพวงมันบานก็บานพร้อมกันนะครับเนี่ยก็มีดอกตูมก็มีนะครับ นี่ครับ แต่เห็นไหมเพื่อนๆพอ ฝนตกมาปั๊บเห็นไหมครับว่าเนี่ยดอกที่กำลังตูมๆนะครับเนี่ยมันจะร่วงไปเลยนะครับเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมันห้ามมันไม่ได้นะครับ ช่วงไหน ดอกบานช่วงไหนดอกตูม ดอกร่วงนะครับแต่ต้นนี้ทรงสวยครับ โขดนี่ ดูนะครับ สวยครับ นี่เดี๋ยวมาดูโกลเด้นชิกาด้ากันบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้ผมบอกไปเลยนะครับว่าผมขายอยู่ที่ ดูมือผมนะครับมือผมจับนะครับ อันนี้กระถางใหญ่นะครับ12นิ้วนะครับ12นิ้ว เนี่ยโกลเด้นชิกาด้านะครับผม บางครั้งผมก็พูดผิดพูดถูกนะครับ ไอ้ต้นเนี้ยนะครับจะว่าใหญ่ไหม ว่าใหญ่ไหม12นิ้วก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ใหญ่กว่า8นิ้วเนาะนะครับ8นิ้วดูจะวัดจะคืบนะ1คืบ2คืบ3คืบน่าจะ เกือบ4คืบนะครับเพื่อนๆนะครับมือผมก็ใหญ่เนาะเกือบ4คืบนะครับไอ้ต้นเนี้ย ผมขายที่350นะครับ ต้นนี้ผมขายที่350นะครับ ถ้าใครช่วงนี้นาทีทองนะครับถ้าใครอยากได้ก็รีบเอาเลยนะครับ350นะครับผม นะก็ราคานี้ก็คือถือว่าถูกแล้วนะครับ350นะครับเทียบกับไซส์เทียบกับขนาดนะครับผม อ่ะมาดูต้นนี้ โกลเด้นชิกาด้าเหมือนกันนะครับดูซะครับ ดูความ ฝนครับผมเจอฝนนะครับดอกหายหมดนะครับใบร่วงหมดนะครับผม ก็ ห้ามกันไม่ได้อย่างว่านะครับเพื่อนๆ <laughs> นะครับอันนี้ดอกสีขาวชมพูนี่ กำลังออกดอกตูมนะครับจอดอกอยู่นะครับกำลังจออยู่นะครับกำลังจะออกดอกนะครับผม อันนี้ก็โคตรสวยนะครับ นี่นะครับ นี่ให้ดูโขดนะครับผม สวยไหมครับ ถือว่าสวยนะครับต้นไม้ก็ ไซส์ใกล้เคียงกันกับต้นนี้นะครับแต่เล็กกว่านิดหน่อย เล็กกว่าโกลเด้นชิคาด้านิดหน่อยนะครับอันนี้โกลเด้นชิคาด้านะครับผม อันนี้ก็ดอกสีขาวนะครับก็ไซส์เดียวกันนะครับแต่ว่าความสูงทรงพุ่มนะครับอาจจะเล็กกว่านะครับแต่ถ้าดอกออกมาเนี่ยแต่ไอ้สีขาวเนี่ยดอกมันจะเยอะนะครับ ดอกเยอะแล้วก็ดอกใหญ่นะครับผมถ้าดอกออกมาเนี่ยโอ้โห ตูมเต็มบานเป็นดอกช่อดอกเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะรอไม่มีใครเอาก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้มันออกดอกบานๆแล้วจะเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหมันสวยงามนะครับไอ้ต้นเนี้ย ผมรู้ว่ามันจะสวยนะครับผมเลยเอามานะครับ เอามาโชว์นะครับผม เนี่ยเหลือดอกเดียวนะครับ เอามาโชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวพอมันสวยแล้วค่อยเอาออกกล้องข้างหน้า <laughs> นะครับอันนี้ก็โคนสวยนะครับแต่พุ่มเล็ก อันนี้โคนสวยนะครับผมบอกว่าให้คะแนนกับโคนนะครับโคนต้นมันสวยนะครับเนี่ยผมดูว่ารากเป็นรากธรรมชาตินะครับ โคนเขาสวยนะครับมีรากออกนะครับแต่ทรงพุ่มเล็กนะครับไอ้ทรงพุ่มเล็กนี่แก้ได้ง่ายครับเพื่อนนะครับก็ให้ปุ๋ยตัวหน้านะครับ ให้ปุ๋ยตัวหน้าอย่าเพิ่งให้มันออกดอกนะครับให้ปุ๋ยตัวหน้า ที่มีตัวหน้าสูงๆนะครับไม่งั้นก็ขี้วัวน้ำหมักขี้วัวก็ได้นะครับให้กิ่งมันยืดไปก่อนนะครับ เร่งให้กิ่งมันยืดไปก่อนยืดไปก่อนแล้วเราก็ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ พอเราตัดแต่งทรงพุ่มเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะ พอเราตัดแต่งทรงพุ่มพอได้ทรงพุ่มแล้วใช่ไหมครับ แล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันออกดอกนะครับคราวนี้มันก็จะได้ทรงพุ่มที่ตามความต้องการนะครับได้ทรงพุ่มที่ ใหญ่แล้วก็มีดอกนะครับแล้วมันก็จะสวยนะครับ พูดไปบางคนก็อาจจะไม่เห็นภาพเนาะมันใช้เวลานะครับมันใช้เวลาเนี่ยพอกิ่งมันยืดแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้กิ่งยืดแล้วนะครับอันนี้โกลเด้นชิคาด้านะครับ เนี่ย พอกิ่งมันยืดใช่ไหมครับเราก็จะตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งทรงพุ่มก็คือว่านี่ขอบกระถางใช่ไหมครับ ขอบกระถาง12นิ้วเราก็ไม่ให้มันเกินขอบกระถางนะครับแล้วก็ตัดแต่งให้มันเป็นมนๆนะครับ เสร็จปั๊บตัด1ก็แตก2ตัด2แตก4นะครับแล้วคราวนี้ทรงพุ่มมันจะเต็มนะครับพอแน่นเสร็จ พอทรงพุ่มแน่นเสร็จ มันจะมีดอกพอมันมีดอกเนี่ยมันจะสวยนะครับผมบานสะพรั่งเลยนะครับ อันนี้ต้นกล้าสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับผมก็จะให้ปุ๋ยออสโมโคสแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้ข้างบนแบบนี้เลยนะครับโรยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ให้ดินมันจะเปียกอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ดินนะครับคือขุยมะพร้าวมันจะมีความชื้นอยู่แล้วนะครับแล้วรากมันนะครับมันจะได้กินอยู่ตลอดนะครับ นะพอมีแดดมีแสงนะครับมันก็จะได้กินปรุงอาหารอยู่ตลอดนะครับ นะอันนี้ใบไหม้ผมก็ไม่รู้แดดมันลวกหรือเปล่าตั้งแต่ช่วงมันร้อนนะครับเพราะต้นอื่นไม่เป็นนะครับมีต้นนี้กับต้นนี้เป็นนะครับ นะ เนี่ยพอมันกินปุ๋ยไปเสร็จปั๊บมันอ้วนๆนะครับแล้วเราค่อยแยกลงกระถางนะครับอันนี้เดือนกว่าแล้วครับผมยังไม่มีเวลาแยกนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็โกลเด้นชิคาด้านะครับของคุณ พี่อะไรไม่รู้อยู่ภาคใต้ในจองไว้นะครับจองเขาโอนเงินมาแล้วครับโอนจองต้นนี้ไว้นะครับจนดอกมันร่วงหมดแล้วครับแต่ว่าดอกตูมกำลังออกนะครับเนี่ย ดอกตูมเขากำลังออกเดี๋ยวคงจะบานนะครับแต่เขามีติดภารกิจนะครับเขาเลยบอกว่า ให้ส่งหลังวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวคุณพี่ถ้าดูคลิปผมแล้ว <laughs> คุณพี่ติดต่อมานะให้ผมส่งวันไหนครับเนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่เนี่ย บางครั้งมันหลายเจ้านะครับบางคนบอกว่าเอ้ย ไม่ได้ส่งรูปภาพให้ดูแล้วก็ไม่ได้ ถ่ายเอ๊ะทำไมเขาไม่ติดต่อเราบางครั้งผมก็ต้องกราบ ประทานโทษกราบขออภัยจริงๆนะครับว่า ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันมีไลน์ขึ้นมาเนี่ยนะครับแค่20คนเนี่ยผมไล่ดูนะครับมันก็ เยอะแล้วนะครับบางครั้งมันขึ้นมาเอ๊ะของใครบ้างเนาะผมจำ เอาละครับเหตุผลที่ผมไม่รับจองแล้วก็ไม่รับโอนเงินก่อนนะครับนี่แหละครับก็คือว่า1จำไม่ได้ครับผมกลัวจะหาต้นไม้ให้ท่านไม่ได้นะครับกลัวจะแบบว่าเอ้ยเวลาฝนตกเวลาอะไรเงี้ยผมเอาออกมาเงี้ย กลัวจะมันเอ้ย เอามาแล้วมันไม่ใช่มันไม่ถูกนะครับกลัวเพื่อนๆใน สมาชิกจะว่านะครับผมนะก็นะครับคงเข้าใจนะครับ <laughs> เอาละครับในช่องทางการติดต่อนะครับก็คือใครอยากติดต่อผมนะครับผมจะบอกเบอร์ช้าๆนะครับ เบอร์ติดต่อแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวกันนะครับสามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับถ้า ID ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเบอร์ติดต่อก่อนนะครับ 0 9 0 9 8 0 0 8 3 0 7 4นะครับผม เอาใหม่นะครับ 0 9 8 0 0 8 3 0 7 4นะครับถ้า ID Line ก็ BAKHTHONG นะครับก็ Bakh Thong นะครับตามชื่อช่องนะครับถ้าจด ID Line ไม่ทันก็ดูในชื่อช่องเลยครับผมนั่นแหละพิมพ์อย่างนั้นแหละครับ โอเคนะครับเช้านี้ก็มาทักทายกันกับเพื่อนๆนะครับผมก็หวังว่า คงจะเห็นความไม่สวยนะครับ เช้านี้นะครับผมนะฮะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็ดูดอกไม้มันช้ำๆมันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวใหม่นะครับเอาสวยๆมาตั้งนะครับ ขอบคุณมากครับจากช่อง Bakh Thong channel เดอร์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับผม